เอาละครับ เราทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้
หมดอะไรหมดอะไรตายอยาก พอ พรุ่งนี้จะนั่งรถกลับแล้ว เบื่อ ไม่ไหว
ตอนนี้พี่เบิร์ดกำลังต้มไข่ครับ
สะเดาะเคราะห์ก่อนทำพิธีสะเดาะเคราะห์
พามาฆ่าชัดชัด
เฮ้ย ซื้อไข่สิบมาสิบลูกเหรอ่ะ
สิบ
เก้าลูกเอง
เออได้เก้าลูกเอง
อืมเขามัดไว้เรียบร้อยแล้ว
เก้าลูกสี่สิบบาท
จริงๆสันปะเกียนี่ก็ดงสนเยอะแล้วนะ
จะดูว่ามันใช้กับ แก๊สกระป๋องได้ป่ะไอ้แก๊สซาลาเปาได้ป่ะ
ใช่อันนั้นแต่ปาเกียะสารปาเกียะมันเป็น
ก็ต้องมีอย่างเงี้ยได้ปะล่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติยังสวยเลยอ่ะ
นะ
นะธรรมชาติมันขึ้นเองแต่เนี่ยมันมันคือมัน
ไม่ใช่แก๊สซาลาเปาเป็นเกลียว
อ๋อ
เป็นป่าปลูกอะพี่
ไม่รู้
พี่ต้องจินตนาการว่าถ้าพี่เข้าไปนะเมื่อก่อนคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม ฮะ
คือมันเป็นแบบโล่งเป็นปลูกฝิ่นนะพี่ เป็น
อ๋อ
เป็นเหมือนกับภูเขาโล่งๆอะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคือมันทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์มาหมดแล้วครับ ทั้งสัตว์ป่าอะไร
อืม นี่คือเส้นทางที่พี่เขาพูดถึงนะฮะจาก กำฟ้า ไปแกน้อย ซึ่งเราจะไปเยือนกันในวันถัดไป
แก่น้อย
อันนี้พี่บุญมีเขาเขาขอมาเองนะครับว่ามึงเอาโหดๆว่ะที่กูไปป่าไม้แดงได้ไหม
หยุดแล้วครับ
อ้าวเช้าแล้วครับตอนนี้พี่เบิร์ตเมนูเช้าเช้าเบาๆ
กาแฟไข่ลวก
ไข่ลวก อ่าพี่มีวันนี้พร้อมไหมครับ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยสดใสเลย เหมือนจะร้องไห้
เรียบร้อย
เอาดูทะเลหมอกกันหน่อยเนาะ อันนี้ ทะเลหมอก หมู่บ้านอะไรวะจำไม่ได้แล้ว เจ้าที่เขาบอกว่าเช้ามีทะเลหมอก ที่ไหนครับเนี่ย
ผอดห้าไม่จ้าฮะ
เป็นหน่วยพิทักษ์ของ
ผาแดงนะครับผม
ผาแดงตรงนี้ทะเลหมอกที่นอนกันแล้วเห็นบรรยากาศนี่คือ หมู่บ้านอะไรนะข้างล่างอ่ะ
บ้าไม่ใช่ขาวนะครับ
ห้วยทรายขาวใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้เช้าๆมีทะเลหมอกทุกวันเลย ต่อไปเขาเห็นว่ามีโครงการใช่ไหมจะปรับปรุงตรงนี้
ครับครับ
เป็น อาที่ชมวิวประมาณนั้นนะเนาะ อืมนี่ครับเจ้าที่ใจดีมากที่นี่เจ้านี่ใจดีทุกคนเลย อ่า นี่ทะเลหมอก
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
นี่ไปก่อน
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
ไม่ไหวละ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ไข่ต้มครับเพิ่มพลัง
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
เราเริ่มมาก็ห้ากิโลแรกแล้วก็อัดกันเลยครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
ขึ้นอย่างเดียว ชีวิต
นวลน้อง
เสือเอจัดให้
อันนี้ทางจะไปเวียงแหงแล้วเนาะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
สวยนะไม่มีข้าวชาร์จ พี่เบิร์ดมาคราวนี้เหมือนมาอย่างนุ่นเลย
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
สวัสดีครับ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
รอรถไปไหนนี่
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุก
เฮ้ยมีร้าน ร้านข้าวอยู่นี่ เดี๋ยวผม ผมกินน้ำอ่ะหิวน้ำ
อ่ะ
คนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ผมโอวัลตินปั่น
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ขนมอะไรลูกใครมา เขาเรียกขนมอะไรลูก
ที่นี่ที่นี่เป็นเผ่าอะไรนะ
ทำเองเหรอ
รีซอร์เหรอ
เรียกขนมอะไรลูก อ่ะ
เลยเป็น
เรียกไม่เป็น อะไรกินเป็น ลูกสาว ลูกสาวเรียกขนมไม่เป็นกินเป็น
ขอกินได้ไหมเนี่ยหิว
เออ อะไรก็ทำยังไงอ่ะ ขอกินได้ได้ไหม เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ ข้าวปุ๊อ๋อนี่คือข้าวปุ๊ครับ
ครับปุ๊
ข้าวปุ๊ครับนี่ห่อเป็นแบบนี้ครับผมข้าวปุ๊
อันนี้เลยบ้านหมู่บ้านอะไรนะที่เราพักเมื่อกี้
แม่จาแม่จา
แม่จาใต้
อ่า
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เมื่อกี้แม่จาใต้
หมู่บ้านมูเซอร์แม่จา
อ่าแม่จา เฮ้ยเขาบอกเขารีซอร์ไม่เหรอ
รีซอร์รีซอร์เออ
รีซอร์
แม่จาใต้
รีซอร์แม่จา
อ่าตอนนี้เราก็เจอศาลา เราก็แวะ ที่นั่นไม่มีร้านค้าหมู่บ้านอ่ะเราก็เอา มาม่ามา พี่เบิร์ดก็เปิดครัว เคลื่อนที่ นะครับ พี่เบิร์ดนี่ไม่ต้องห่วงทุกอย่างเขาพร้อมดูที่อาหารโอ้โหนะ ดูว่าพวก touring อ่ะเขาเอาอะไรมาเสวยกัน
อืม อะไรอ่ะ
กินข้าวต้องกินข้าวมีสารอาหารด้วยไม่ใช่โอ้กินข้าว
เห็นไหม
เอาข้าวมาประคอง
จริงๆไม่ใช่เอาข้าวกากหมูกากแมวมากิน
เออ
อาหารเป็ดอย่างเงี้ยมากิน
โอ้ ย
โอ้ยใช่ข้าวขายเราอ่ะยี่สิบห้าบาทอ่ะ
แม่เอาข้าว
ข้าวหมู
ข้าวหมูข้าวหมาโอ้ยเวรกรรมชีวิต โอ้ย
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน
นี่อยู่หน้า หน่วยพิทักษ์ป่าขุนแม่งาย หนทางอีกยาวไกลตอนนี้เสือเบิร์ดเข้าไป สำรวจ มาเฮ้มาเลย
หนึ่งเสือปั่นหนึ่งเสือเข็น ตัวกูไม่มีภาพใครถ่ายให้เลย
ป๊าดเส้นทาง สวยงามอลังการงานสร้างขนาดนั้น นี่ดอกบัวตองด้วย พี่เบิร์ตเป็นไง
น้องบัวตอง
สวยเลยนะ
ใจเหนื่อยละ
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง
สวยงาม
ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนตัวเปล่าเหมือนตัวเปล่าที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์เป็นคำพีร์คือกวี ที่ไม่มีอักษร
นี่นะครับ
แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
กำฟ้า พี่มีมารอแล้ว อันนี้เราถึงที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานที่จะเข้าไปดอยกำฟ้าข้างบน โอ้อากาศครึ้มดี เริ่มเย็นแน่ๆ
เอาพวก
นี่เจ้าที่อุทยานนะฮะ
เออ
เข้ากำฟ้านี่เสียค่าเข้ายี่สิบบาทนะแล้วก็ค่ากางเต็นท์อีกสามสิบบาท
เออ เออโฆษณาหน่อย
จากตรงนี้ไปแปดกิโลก็ทางลูกรังภูเขา
โฆษณาหน่อย อืม
อันนี้จะขึ้นกำฟ้านะครับกำฟ้าแปดกิโลก็น่าจะถึงมืด
ของจริงของจริง
น่าจะถึงมืด
สนุกอ่ะ เพราะว่าพับมาแล้วตรงนี้มันเป็นทางหลุมใหญ่อยู่พับมากไม่ได้ ปั่นสบายผมปั่นไม่เห็นตอนนั้นปั่นใหม่ๆ
หายใจทางเหงือก เอา ทำอะไรกันอยู่ บาดเจ็บสาหัส ดูสภาพครับผู้สูงอายุ จะรับเงินชราอีกไม่กี่เดือนแล้ว
หกสิบแล้วครับ สิ้นเดือนนี้ผมหกสิบแล้วครับ
จะรับเงินเบี้ยชราแล้ว
จะรับเบี้ยชราแล้ว มาแค่นี้ก็บุญแล้วชีวิตอ่ะ
ใครเอาคนแก่มาทรมาน
คุณถ้าหกสิบทำอย่างนี้ผมว่าให้วิ่งเลย พอแล้ว
ผมโมไซค์แล้วครับหกสิบเป็นไงทีมนี้
หอบอยู่ สบายอยู่ครับสบาย
สวยไหมตรงนี้
สบาย เขาว่ากันว่าแปดกิโล ห้า
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง นี่เรามาได้ สะสะสองกิโลครึ่ง ครึ่งชั่วโมงกว่า
กำฟ้ากำฟ้า โอ้โห เรียบร้อย เอ้า ตอนนี้เราก็เข็นกันมาถึงไหนแล้วครับเสือเมย์
เออ ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงไหน เห็นอย่างเดียว
คือเข้ามาจาก เข้ามาจาก
ปากทาง
ปากทางอะปากทาง
ตอนนี้จะสามโล
ทางอุทยานอะตอนนี้ก็ประมาณสักสามโลนิดๆแหละสามโลกว่า
ผ่านมาชั่วโมงกว่า
ห่างไปกี่ชั่วโมงนะ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเข้า
ก็มาเชื่อมาชาร์จอ่าแม่จาก็มาถึงนี่ประมาณยี่สิบหกโลแล้ว
ไปอีกห้ากิโลก็จะถึงจุดกลางเต็นท์ ตอนนี้ก็บอกตรงว่าเส้นทางมันเพิ่งหมดฝนนะ เนี่ย มันเพิ่งหมดฝนนะ แล้วก็ทางก็ลื่นโอ้โห พอเข็นอย่างเดียวอะ เข็นก็จน กล้ามขึ้นอะ
ภูเขา มองทิวเขา ที่ยาวเหยียดฟ้า
ร้องไห้หรือปาดเหงื่อเนี่ย
แดดเจิดจ้าเมฆขาวปกคลุม เป็นลุ่มลุ่มสุดหูสุดตา สุดขอบฟ้าก็คือภูเขา
ไม่มีเสียงคำพูด
โอ้เจ้านก หกผินบินไป ปีกวัดไกว
ทางแบบนี้แหละ
ข้ามผาข้ามดอยผ่านห้วยน้อยหุบเหวกว้างไกล เกาะกิ่งไม้ส่งเสียงเจือยแจ้วกลางวานแวว
น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
ระหนึ่งร้องเพลง
โอ้ ทางก็เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วฮะ ไม่เท่าไหร่อะคำฟ้า ดูความสวย
ยามนี้
แล้วแล้ว เราก็มาถึง ไป เอ้ย เราก็มาถึงจนได้ดอยกำฟ้า นี่คือดอยกำฟ้า มันสุดยอดอ่ะ ผมบอกคำเดียวว่าสุดยอดอ่ะ โน่นเจ้าที่อยู่ข้างบนครับ เจ้าที่อยู่ข้างบน หุงข้าวกันหน่อย โอเคโอเค วันนี้เมนูพี่เบิร์ดครับ
กุนเชียง
อ่า
ไข่เจียวเละๆมัสมั่นไก่ ข้าวธัญพืช
โอ้โห เมนเมนูสามี ไข่เจียว ข้าวดิบ ปลากระป๋อง มาม่า
เอาพริกครับมันมีพริกนั่นน่ะ
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ